นี่ครับด้านขวาผมคันนี้คือ Mazda CX-5 นะครับ ปรับปรุงใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่จริงแล้ว Mazda CX-5 นะครับอยู่กับตลาดบ้านเรามานานมากนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะครับมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง มาก่อนหน้านี้เลยครับปี สองพันสิบสาม นะครับ สองพันสิบเจ็ด สองพันยี่สิบ แล้วก็นี่ครับ สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วก็ เปลี่ยนแปลงเยอะแค่ไหนครับไปดูกันดีกว่าครับแล้วบอกเลยว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับของตัว Mazda CX-5 ครับเริ่มด้วยในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับซึ่งกระจังหน้ามีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับปรับปรุงให้ดูมีความทันสมัยและมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นครับอันนี้เป็นตัว เอ็กซ์ ดี แอล นะครับเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมคันนี้ให้ประหยัดน้ำมันสูงถึง สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรกันเลยทีเดียวนะครับด้านหน้านอกจากเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วนะครับ ในส่วนของตัวสเกิร์ตมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับไม่มีไฟตัดหมอกนะครับเป็นสเกิร์ตด้านหน้าที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับและคันนี้จะเป็นสีขาวนะครับซึ่งกระจังหน้ารอบคันหมดเลยนะครับจะเป็นสีขาวนะครับรวมถึงตัวซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อก็เป็นสีขาวนะครับ เปลี่ยนแม็กลายใหม่นะครับสี ใหม่นะครับทำให้ดูสว่างดู bright มากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของตัว ยางเห็นไหม มีความเงามากขึ้นกว่าเดิมนะครับมีความสว่างมีความ bright นะครับแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสเกิร์ตนะครับอย่างที่บอกไปแล้วคือสเกิร์ตด้านข้างนี่ยาวนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมือจับเช่นเดียวกันนะครับมือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนี่ นะครับ มีตัวกล้องมองรอบคันให้นะครับ มี blind spot ให้ด้วย หลังคานะครับไม่มี rack ให้นะครับแต่ว่ามี ซันรูฟนะครับมีเป็นซันรูฟมาให้ อันนี้ตัวท็อปสุดแล้วนะครับ ไล่มาส่วนของตัว ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็จะเห็นเป็นสีเช่นเดียวกันนะครับ เป็นตัว ปลายท่อคู่ดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นท่อดีไซน์คู่ดีไซน์ใหม่นะครับมีกล้องรอบคันให้ แล้วก็ตัวโลโก้นะครับเป็นสีเงินชัดเจนขึ้น ด้านหลังจะเป็นตัว Skyactiv D แล้วนะครับ นี่ก็คือ ด้านนอกทั้งหมดนะครับมีในส่วนของตัว shark fin ให้คือด้านนอกเนี่ยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลักๆเลยคือในส่วนของตัวที่เป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแล้วครับมีนี่ด้วยม่านบังสายตานะครับซึ่งถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยอาจจะเป็นแค่ม่านบังสายตาแล้วก็ลูดมานะครับเพื่อมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับแต่คันนี้ยกขึ้นไปด้วยไหมแล้วก็ถอดออกง่ายนะครับรวบเก็บไว้แบบนี้นะครับแต่ถ้า ถือว่าถ้าไม่ได้ใช้งานนะครับอย่าปล่อยไว้อย่างนี้ดีกว่านะเพราะว่ามันจะกระพือนะครับเราตอนเราขับแล้วมันจะสร้างความรำคาญนะครับ ถอดออกก็ได้นะครับหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ปิดอย่างนี้ไปเลยนะครับ บังสายตาไปด้วยด้วยครับแล้วก็ด้านหลังนะครับมีตัว เบาะด้านหลังครับจะพับเป็นแบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบนะครับไม่ใช่หกสิบ สี่สิบนะครับเขาจะแบ่งเป็นสามตอนครับนี่พับอย่างนี้ก็ได้นะครับดึง นี่เห็นไหมและฝั่งนี้จะมีอยู่สองเกลือเล็ก นี่ไปละ นี่แล้วก็อันใหญ่ ครับเบาะเขาจะพับได้อย่างนี้เลยนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดมันเกะกะนะครับตัวนี้ถอดออกได้และสามารถ บรรทุกของวางของได้นะครับเดี๋ยวผมไปปรับพับเรียบให้ดูเป็นไง พับเรียบอย่างนี้เลยนะ ด้านหลังก็เพิ่มพื้นที่ในการขนของนะครับหรือว่าถ้าเกิดคนติดตัวนี้ครับคุณถอดออก แล้วก็ ให้ลูกนะครับได้นั่งเล่นได้มีกิจกรรมเล่นด้านหลังเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง รุ่นนะครับที่น่าสนใจทีเดียวครับกับตัว Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับส่วน ด้านในแถวสองตามมาดีกว่าว่า จะเป็นยังไงนะครับด้านในนะครับสุดพรีเมียมนะครับ หนัง Nappa นะครับแล้วก็เป็นสี Deep Red นะครับซึ่งจะเป็น บางคนอาจจะบอกว่ามองแล้วมันอาจจะเป็นสีเหมือนช็อกโกแลตไหมหรือว่าสีเป็น โกโก้ไหมแต่จริงๆแล้วมันคือ Deep Red นะครับคือแดงเข้มนะครับแล้วก็เป็นหนัง Nappa ด้วยซึ่ง รุ่นที่เป็นเบนซินครับจะไม่ได้จะไม่ได้หนังตัวตัวหนัง Nappa นะครับซึ่งจะมีความพรีเมียมนะครับมีความ texture อะไรต่างๆเนี่ยดูแล้วแบบว่าพรีเมียมมากกว่าเดิมนะครับ ด้านหลัง บอกแล้วนั่งได้ห้าที่นั่งนะครับมีที่เก็บของ มี ยู เอส บี ตรงนี้ให้ด้วยนะครับแต่ไม่ได้เป็น ยู เอส บี C นะครับเป็น ยู เอส บี เอ หมดเลยนะครับสองตัวนี้เป็น ยู เอส บี นะครับตรงนี้ก็ไว้วางโทรศัพท์ก็ได้นะครับวางปากกาก็ได้นี่วางแก้วน้ำนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้านั่งแล้วคุณรู้สึกว่า มันไม่มีที่เท้าแขนเหรออย่างที่บอกเลยมีที่เท้าแขนอยู่แล้วนะครับนั่งสบายหรือไม่ก็เผื่อบางทีคุณจะหยิบของนะครับนี่เลยครับดึง นี่ สามารถวางของตรงนี้ก็ได้นะครับเอื้อมมือไปหยิบของก็ได้นะครับนี่คือในส่วนของตัวอรรถประโยชน์อีกหนึ่ง อย่างนะครับผมเบาะที่พับได้ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบนะครับ มีไฟเก๋งตรงกลางด้วยนะครับ มือจับด้านในฮารูฮารานะครับแล้วก็ในส่วนของตัว แผงมือจับประตูตรงนี้จะเป็น real wood นะครับหมายถึงว่า มีความ ผิวสัมผัสเนี่ยเหมือนไม้จริงๆนะครับมีความหรูหรามากเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีประมาณนี้อยู่แล้วนะครับมีแอร์มี ที่วางเก็บเอกสารซึ่งเป็น มาตรฐานของ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ อยู่แล้วนะครับแต่เบาะก็นั่งสบายดีจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นต่อของตัว Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ครับภายในเป็นไง ถ้าอยู่ที่สว่างจะเห็นความเป็น พื้นผิวนะครับของ Real Wood นะครับ มันดูมีความหรูหราตัดด้วยโครเมียมนะ สวยงามอ่าที่สำคัญครับ คันนี้เป็นเครื่องเสียง Bose ด้วยนะ เครื่องเสียง Bose รอบคันนะครับ ตัวเบาะเป็นไง หนัง Nappa นะครับ เป็นสี Deep Red ทั้งทุกที่นั่งนะครับ เป็นไง มีความพรีเมียมไหมเบาะ ปรับได้หลากหลายทิศทางมากครับ มีดันหลังด้วยนะครับ ปรับเดินหน้า ถอยหลังนะครับ นี่ขึ้นลง มีทิ้งด้วย มีเซตระบบให้นะครับ memory seat ด้วยนะครับจำได้ เนี่ยเขาให้ความใส่ใจในส่วนของตัวรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ นี่คือความเป็นโคโดดีไซน์ของทาง Mazda ครับ เข้ามาข้างในนะครับ อืม ผมผมปรับเบาะให้เป็นแบบ โอ้โหสบายเลย พวงมาลัยนะครับ ปรับเข้าออกได้ขึ้นลงได้นะครับ อืมและที่สำคัญตัวโลโก้ของเขานะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะ จะเป็นสีไม่ได้เป็นโครเมียมนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ อันนี้เพิ่มความหรูหราด้วยความเป็นโครเมียมนะครับ พร้อมทั้งส่วนของตัว paddle shift นะครับ มี paddle shift ให้นะครับเราเห็นหน้าจอนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอจะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา i off road นะครับ ซึ่งต้องประกอบกับตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ใส่เข้ามาใหม่นั่นก็คือตัว เอ็ม ไอ Drive นะครับ ซึ่ง เอ็ม ไอ Drive เนี่ยจะเปลี่ยนการทำงานนะครับ โหมดต่างๆ ในการขับเคลื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโหมด normal นะครับ หรือว่าโหมด off road นะครับ ซึ่งโหมด off road เนี่ยเขาแนะนำให้ใช้เฉพาะที่เป็น off road จริงๆนะ หมายความว่าลุยทางขรุขระนะครับ ทางลื่นทางโคลนทางอะไรเงี้ย ให้ใช้โหมดเอ่อ ไอ เอ็ม Drive ได้หรือว่า off road นะครับเขาถึงจะแนะนำมานะครับแหมมันสวยงามจริงๆ มีความเป็นพรีเมียมนะครับพื้นผิววัสดุตัวอย่างดูดีนะครับ มีความพรีเมียมมาก เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปิดปิด traction control มีตัว i start stop ให้ตรงนี้นะครับ มี parking sensor มีกล้องมองให้รอบคันนะครับ รวมถึงที่เปิดฝากระโปรงหน้าและก็ฝาถังน้ำมันนะครับ เป็นแบบนี้เลย ผ้ายางอาจจะแบบว่าดูธรรมดาไปหน่อยนะ ถ้าเป็นผ้าที่เป็นพรมนะ แต่ผมว่าถ้าเป็นแบบลุยๆนะ แต่อย่างว่าแหละครับ คนซื้อ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ นี่เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ ก็น่าจะล้านปลายๆเนี่ย ก็น่าจะเป็นเอ่อพรมนะครับเพิ่มให้มันดูฮารูฮาราขึ้นนะครับ กระจกตัดแสงสะท้อนที่เป็นออโต้นะ มีความบางนะครับ ในส่วนของตัวตัวกระจกนี่เพิ่มความหรูหราด้วยปั๊บอื้อหือ สลูป เปิดได้ปิดได้นะครับ แสงแดดแสงมาปิดอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องมีเป็นม่านไม่ต้องเป็นอะไรเลย ใช้งานง่ายสะดวกเลยครับ มาค่าบำรุงรักษาต่ำมากอันนี้ ซึ่งดีเลยนะปิดไฟฟ้าได้นะครับ เนี่ยความเป็นพรีเมียมผมบอกมันมันหลาย ๆ อย่างครับ มันไม่ใช่แค่แบบเปิดมาแล้วนี่มีมีความหน่วงนะมีความเป็นพรีเมียม ไฟข้างในสีขาวนะครับ เป็นแบบว่า แอล อี ดี เนี่ยเพิ่มความฮารุฮาราให้มี wireless charge ให้นะครับ แต่ว่า wireless charge จะวางแบบแนวแบบนี้เลย นะครับ ไม่ได้แบบว่าแนวนอนไปเลยนะ เป็นแนวแบบเฉียงเฉียงนะครับ มีแอร์เปิดปิดแอร์ได้มี นี่ตัวแอร์ช่องแอร์เป็นแบบนี้นะครับ เปิดสวิตช์ นี่ นะครับ แต่ว่านี้มี wireless ก็จริงนะครับ แต่ว่าไม่มีพัดลมระบายอากาศให้นะครับ มีตัว สิบสอง โวลต์ให้ก็เหมือนที่ใส่ของแล้วก็วางโทรศัพท์ไป แต่โทรศัพท์ ผิวพื้นผิวอาจจะไม่ไม่ได้แบบว่ากันลื่นมากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเราทางขรุขระหรือนี้อาจจะมีการหลุดจากช่องไปได้นะครับ ก็ คงไม่ได้ลุยอะไรกันมากมายนะครับ ในส่วนของตัวเป็นตัว Piano Black นะครับ เป็นเกียร์ มันมีความ พรีเมียมครับ มีความ luxury อยู่ในตัวนะครับของ Kodo Design อยู่แล้วนะครับ เกียร์มี iMode ให้นะครับ มีตัวที่แบบ M เอ่อตัว M Drive นะครับ แล้วก็นี้เป็นตัว หมุนเพื่อปรับหน้าจอมี Apple CarPlay ให้มี Android Auto มีอะไรอย่างนี้ให้นะครับ อันนี้คนที่เคยใช้งานอยู่แล้ว รู้ดีอยู่เลยว่ามันควบคุมใช้งานง่ายนะครับ ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันหน้าจออะไรต่างๆ นานานะครับ ที่วางแก้ว แม้กระทั่งตัวกุญแจ เปิดปิดด้านข้างนะครับ มีความ พรีเมียมฮารูฮาราเช่นเดียวกัน นะครับนี่ ตรงนี้ก็ยังเป็น ยู เอส บี ยังเป็น ยู เอส บี เอ อยู่นะครับ ยังไม่เป็น ยู เอส บี ซี คาดว่าจริงๆแล้วรุ่นที่ปรับปรุงขนาดนี้น่าจะเป็นเป็น ยู เอส บี ซี ให้ซะหน่อยนะครับ นี่ เนี่ยครับความเป็นพรีเมียมด้านในเป็นสักหลาดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นราคาที่จ่ายไปมันก็ต้องคุ้มค่านะครับ มีความ พรีเมียมหลาย ๆ จุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแผงที่เป็นตัว Real Wood จริง ๆ นะ โดยรวม โอเค กับเครื่องยนต์ สองพันสอง ที่เป็นตัวดีเซลนะครับ กับ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เครื่องยนต์ ประหยัดอยู่แล้วอย่างที่บอกไว้ สิบห้า จุดเจ็ด ถึง เก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสได้ไปรีวิว เราจะมาบอกทีว่าเป็นยังไงนะครับ ช่วงล่างก็มีการปรับปรุงในส่วนของตัว Sky Active อยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้การขับขี่การโค้งการเข้าโค้งเนี่ย มึนหัวน้อยลงนะครับ ตอนนี้นะครับบอกเลยว่า ใส่ของมาให้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาปรับลดลงแล้วก็โปรโมชั่นดีๆ มากมายนะครับ ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนั่นคือในส่วนของตัว เพิ่มระบบนะครับ Cruising Traffic Support แล้วก็ตัว เอ็ม อาร์ ซี ซี Stop and Go นะครับ เป็นตัวปรับความเร็วตามรถคันหน้าแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เพิ่มความสบายในการขับขี่เพิ่มขึ้นไป ส่วนโปรโมชั่นที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ บอกเลยว่าถ้าเป็นลูกค้า Mazda นะครับ ลูกค้าที่จองนะครับ จะได้รับ ส่วนลด สองหมื่น บาทนะครับ จากที่วัน Pre-Booking นะครับ ใครที่สนใจครับดูที่ mazda dot co dot th นะครับ ในวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด นะครับ จะได้รับส่วนลดเพิ่มจากเดิมที่เป็นลูกค้า เก่านะครับ ถ้าเป็นลูกค้าเก่านะครับสำหรับ Mazda Family นะครับ ก็จะได้ สามหมื่น บวกอีก สองหมื่น แล้วก็ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องจองและรับรถภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เท่านั้นนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ ไปลองดูได้นะครับ ที่ในงาน Motor Expo ปลายปีนี้นะครับ กับตัว Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ Skyactiv D นะครับ ซึ่งคันนี้บอกเลยว่า สองจุดสอง ลิตร แต่ว่าประหยัดน้ำมันสูงถึง สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ดอกเบี้ยก็ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับ ยังได้รับโปรแกรมการดูแลคุ้มครองรถ ห้า ปีด้วยนะครับ แล้วก็เช็คระยะอะไรต่างๆ จริงๆนะครับ ก็ใครที่ชอบ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ ไปเจอกันได้สิ้นปี หรือว่าตามที่โชว์รูมก็ได้ครับ ใน Motor Expo หรือว่าโชว์รูมสิ้นปีนี้ครับ